คำพูดที่ว่าคนดีต้องมีศาสนาและอีกคำพูดหนึ่งทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีจริงหรือถ้าวิเคราะห์ว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีมันจะวิเคราะห์ออกมาได้สองด้านทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีสิ่งที่เป็นความดีนับจากศาสนาใหญ่ๆพุทธคริสต์อิสลามยิวพราหมณ์ฮินดูเนี่ยหรือซิกเนี่ยมันจะมีความดีที่เป็นสิ่งที่เหมือนกันร่วมกันเหมือนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ากุลยาอะห์ลัลกิตาบจงกล่าวถึงมูฮัมมัดจงกล่าวโอ้ชาวคัมภีร์ หมายถึงพวกยิวและคริสต์แต่อาเราอิลากะลิมะตินสวาอิมบัยนะนาวะบัยนะกุม จงมาสู่ถ้อยคำหนึ่งซึ่งเท่าเทียมกันระหว่างเรากับท่านอัลลานะอบุดะอิลลัลลอฮ์ คือถ้อยคำหนึ่งที่เรากับท่านเหมือนกันมีคำสอนที่เหมือนกันนั่นคืออะไรเราจะไม่เคารพสักการะผู้ใดนอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นอัลลอฮ์สั่งให้นบีมูฮัมมัดกล่าวกับพวกยิวและคริสต์ใช้สิ่งที่เป็น จุดเหมือนในการเชิญชวนเขาให้มาสู่สิ่งที่เหมือนกันและเป็นความดีและเป็นความดีอันสูงสุดเลยก็คือสักการะอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวสิ่งที่เหมือนกันที่เป็นความดีเพราะฉะนั้นทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีในสิ่งที่เหมือนกัน ใช่สอนให้เป็นคนดีแต่คำถามคือและสิ่งที่แตกต่างกันล่ะ อิสลามสอนให้เคารพสักการะอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวไม่กราบไหว้บูชาเชื่อว่ามีผู้ใดมีอำนาจนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะที่คริสต์เชื่อว่านบีอีซาเป็นพระเจ้าหรือเป็นบุตรพระเจ้าคำถามคือจุดเหมือนเนี่ยเหมือนแต่จุดต่างจะว่ายังไงและคำตอบคำถามก็คือทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีแต่เวลาจนแล้วจนรอดก็คือสอนให้เป็นคนดีสุดท้ายก็คือถ้าไปถามว่าแล้วมีตกนรกไหมก็มีตกนรกแล้วทำไงตกนรกคือสอนให้เป็นคนดีมันจะมีความหมายอะไรสุดท้ายก็คือไปลงท้ายที่ ตกนรกทำดีต่อพ่อแม่ทุกศาสนาสอนให้ทำดีต่อพ่อแม่อย่ากินเหล้าห้ามกินเหล้าถ้าเอาสิ่งที่เป็นข้อเหมือนกันที่เป็นความดีของแต่ละศาสนา แล้วมารณรงค์นะให้ทุกคนปฏิบัติความดีของศาสนาที่เหมือนกันของทุกศาสนาคำถามมีอยู่ว่าถ้าถามแต่ละศาสนาว่าพอไหมทำแค่นี้พอไหมที่จะรอดจากไฟนรก แต่ละศาสนาก็บอกไม่พอไอ้ความดีที่เหมือนกันที่ทำเนี่ยนะตอบแบบกันซื่อสัตย์เลยนะอย่าปกปิดเลยนะไม่ได้เข้ายังไม่ได้เอาแล้วความดีที่ทำจะมีความหมายอะไรแต่ละศาสนาก็บอกว่ายังไม่ได้เข้าสวรรค์ถึงแม้ว่าท่านจะทำความดีที่เราตรงกัน3ศาสนา4ศาสนาก็ยังไม่ได้เข้าสวรรค์คือแต่ละศาสนาก็จะตอบว่าท่านยังไม่ได้เข้าสวรรค์ครับเพราะอะไรอ่ะเพราะเขาไม่ได้พิจารณาจุดที่เป็นความดีอย่างเดียวครับเขาพิจารณาจุดที่เป็นความชั่วด้วยครับ นี่แหละครับมาตรฐานในการตัดสินว่าอะไรชั่วก็แตกต่างกันแต่ละศาสนาเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเรารณรงค์ให้แต่ละศาสนาเนี่ยมาปฏิบัติสิ่งที่เป็นความดีในสิ่งที่เหมือนกันแล้วจะมีความหมายอะไรรณรงค์จะมีความหมายอะไรบั้นปลายแล้วยังไม่ได้เข้าสวรรค์ สุดท้ายคือตกนรกแหละเพราะอะไรเพราะแต่ละศาสนาจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นคำสอนที่เป็นหัวใจหลักคำสอนที่เป็นหัวใจเลย ถ้าขาดคำสอนนี้ไม่พิจารณาเลยให้ทำความดีอื่นก็ไม่พิจารณาถ้าขาดคำสอนหลักถ้าไม่มีคำสอนหลักทุกศาสนามีจะทำดีมากขนาดไหนจะออกห่างจากความชั่วมากขนาดไหนถ้าไม่ยึดมั่นในหัวใจหลักของศาสนานั้นๆไม่พิจารณาครับถ้าเป็นข้อสอบก็วิชาบังคับมี5วิชาเนี่ยนะข้อสอบที่เป็นข้อบังคับมี5ข้อ ทำ4ข้อได้เต็ม104เลยแต่ว่าตก1ข้อ เต็มร้อยทั้งสี่ไม่พิจารณาครับเพราะตกหนึ่งข้อสอบตกนี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วเนี่ยคำพูดที่ว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้ผมเลยเขียนหนังสือมาชี้แจงเรื่องนี้เขียนมานานแล้วแหละก็อัลเลาะห์ให้อัลฮัมดุลิลละห์ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีจริงหรือเมื่อเป็นเช่นนี้นิยามความดีของอิสลามก็จะแบบหนึ่งนิยามความชั่วของอิสลามก็จะแบบหนึ่งคริสต์ก็จะแบบหนึ่งพุทธก็จะแบบหนึ่งนะครับแต่ละศาสนาก็คนละแบบกันทีนี้มันก็จะมีอีกพวกหนึ่งพวกมาเท เราไม่นับถือศาสนาไหนเลย ดูเหมือนจะรอดพ้นจากปัญหาแต่ท่านไม่นับถือศาสนาไหนเลยนะท่านก็เป็นแบบอีกแบบนึงแหละแต่ท่านไม่เรียกว่าศาสนาถ้าเป็นความเชื่อก็ท่านก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งความเชื่อที่ไม่นับถือศาสนาไหนเลยท่านก็จะต้องมีสิ่งที่ท่านยึดอยู่นั่นแหละว่าอะไรเป็นความดีของท่านอะไรเป็นความชั่วของท่านเหมือนแต่ละประเทศกฎหมายเนี่ยเวลาฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยเขาจะไม่ใช้คำว่าเอ้ยคนนี้ผ่าไฟแดงได้ทำชั่วแล้วเขาไม่ใช่แบบนี้นะเขาจะใช้ผิดกฎหมายเวลาผิดกฎหมายเนี่ยบั้นปลายที่จะทำให้คนผิดกฎหมายเนี่ยกลัวการผิดกฎหมายคืออะไรถูกปรับ ถูกไหมมันถึงจะมีความหมาย ถูกปรับหรือไม่ก็ถูกจำคุก ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนนี้ผิดกฎหมายนะแล้วไงต่อไปอ่ะก็ไม่มีอะไรเขาก็ใช้ชีวิตปกตินะคนนี้ฆ่าคนตายนะแล้วไงต่อก็เขาก็ใช้ชีวิตปกตินะไปไหนมาไหนกินเนื้อย่างตามสบายไปห้างปกตินะเอาแล้วยังไงอ่ะผิดกฎหมายมันไม่มีความหมายเข้าใจไหมบัญญัติว่าผิดกฎหมายแล้วไงต่อมันต้องมีบั้นปลายอ่ะปลาย สุดท้ายแล้วมันยังไงต่อไปอ่ะบั้นปลายก็คือถูกจำคุกหรือไม่ก็ถูกปรับหรือไม่กระทั่งจำทั้งปรับบั้นปลายนี่คือกฎหมายคำถามก็คือแต่ละประเทศเนี่ยมีกฎหมายเป็นของตัวเองและแต่ละประเทศก็จะมีสิ่งที่ถูกถือว่าผิดกฎหมายไม่เหมือนกันกัญชาประเทศหนึ่งถูกอีกประเทศหนึ่งผิดเต็มไปหมดเลยสิ่งที่แต่ละประเทศนั้นมีสิ่งที่ถูกถือว่าผิดกฎหมายในประเทศของตัวเองและมีสิ่งที่ถูกถือว่าไม่ผิดกฎหมายในประเทศของตัวเองคำถามก็คือแล้วเอามาตรฐานอะไรวัดเพราะอย่าลืมพี่น้องเราที่นั่งอยู่ที่นี่กันทุกคนเนี่ยมันต้องเชื่ออะไรกันสักแบบหนึ่งเนี่ยแหละมันต้องเชื่ออะไรกันสักแบบหนึ่งอ่ะและเชื่อเสร็จมันก็มีผลในการกระตุ้นให้เราไปปฏิบัติตามสิ่งที่เราเชื่ออยู่สิ่งที่เราจะปฏิบัติมันเป็นผลมาจากสิ่งที่เรายึดถืออยู่ในจิตใจเราเรายึดถืออะไรเป็นในจิตใจเราเราก็จะปฏิบัติไปตามสิ่งที่เรายึดถือคำถามคือสิ่งที่เรายึดถืออยู่เนี่ยมันถูกหรือผิดต้องการจะบอกว่าแต่ละศาสนามีนิยามชั่วดีต่างกัน แต่ละประเทศมีนิยามถูกผิดต่างกันและตกลงเนี่ยจะยังไงตกลงจะรู้ไหมอะไรผิดอะไรถูกเพราะฉะนั้นการที่จะคุยว่านิยามแห่งความดีและความชั่วเนี่ยจะคุยให้มีความหมายเนี่ยนะการจะคุยเหมือนกับผิดกฎหมายอ่ะผิดกฎหมายแล้วไงต่อก็ไม่เห็นเกิดเลยเดินเหินตามสบายฆาตกรก็เดินเหินตามสบายแต่ผิดกฎหมายนะผิดกฎหมายแล้วไม่มีอะไรต่อไปมันไม่ใช่มันมีความหมาย ทีนี้จะคุยว่านิยามความดีความชั่วจะคุยให้มีความหมายเนี่ยมันต้องคุยที่ต้นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย แหล่งที่จะ เป็นตัวชี้วัดว่าอะไรเป็นความดีและอะไรเป็นความชั่ว มุสลิมจึงบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องพิสูจน์พระเจ้าถ้าคุยกับต่างศาสนิกที่ยังไม่เชื่อในพระเจ้าฟังให้ดีนะก็ต้องบอกเขาก่อนเลยก่อนที่จะมาพูดว่าอะไรดีอะไรชั่วเนี่ยนะ พิสูจน์พระเจ้าก่อนเลยไม่งั้นคุยไม่มีความหมายครับพิสูจน์ว่ามีพระเจ้าเสร็จแล้วปุ๊บพิสูจน์ว่าคัมภีร์อัลกุรอานมาจากพระเจ้าแต่ถ้าคุยกับชาวศาสนาที่เชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่แล้วยิวคริสต์พราหมณ์ฮินดูซิกศาสนาเหล่านี้ยอมรับถ้าคนที่ยึดในคัมภีร์นะคนที่อ้างว่าตัวเองนับถือศาสนาแต่ไม่เอาคัมภีร์นะกลุ่มหนึ่งศาสนาเหล่านี้เนี่ยสี่ศาสนาเนี่ยเชื่อว่ามีพระเจ้าศาสนาที่เชื่อว่ามีพระเจ้าจะเชื่อตรงกันแทบ 100% เลยว่าผู้ที่จะนิยามว่าอะไรดีอะไรดีอะไรชั่วคือพระเจ้าไม่ต้องพิสูจน์พระเจ้าแล้วเพราะเขาเชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่แล้วส่วนรายละเอียดพระเจ้านี่แหละต้องมาพิสูจน์ว่ารายละเอียดของใครเนี่ยถูกของใครเนี่ยผิดเพราะฉะนั้นอิสลามกับคริสต์นี่ตรงกันคือนิยามดีนิยามชั่วเนี่ยพระเจ้าเป็นผู้กำหนดตรงกันนะเพราะฉะนั้นเวลาคริสต์มาบอกมุสลิมว่ามาถามมุสลิมว่าอิสลามอนุญาตให้มีภรรยามากกว่าหนึ่งคนได้เนี่ยและจะมาสื่อว่าเนี่ยเป็นความชั่วนะคำถามชั่วได้ไงถ้าพระเจ้ากำหนดอ่ะจะชั่วได้ไงท่านก็ยอมรับไม่ใช่เหรอว่าสิ่งใดที่พระเจ้ากำหนดเนี่ยพระเจ้าบอกมาว่าทำได้เนี่ยไม่ได้ว่าชั่วคริสต์ก็คิดก็ถือแบบนี้ยิวก็ถือแบบนี้และนี่พระเจ้าอนุญาตให้ผู้ชายมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนได้ถึง4คนแล้วมันจะเป็นความชั่วได้ไงคริสต์ก็จะบอกว่าก็เราไม่เชื่อว่าคัมภีร์กุรอานมาจากพระเจ้าอย่างนั้นประเด็นเปลี่ยนแล้วประเด็นไม่ได้อยู่ที่พระเจ้าแล้วประเด็นอยู่ที่กุรอานเนี่ยมาจากพระเจ้าจริงไหม ถ้าพระเจ้าระบุว่าเชื่อแน่นอน แต่พระเจ้าระบุจริงไหมล่ะประเด็นมันจะอยู่ตรงนี้ละ ซึ่งต่างกับกรณีของพุทธนะพุทธเนี่ยไม่เชื่อในพระเจ้าตั้งแต่ต้นต้องพิสูจน์พระเจ้าก่อนแต่ศาสนาที่พิสูจน์พระเจ้าเชื่อในพระเจ้าแล้วต้องมาพิสูจน์คัมภีร์กันว่าระหว่างคัมภีร์กุรอานคัมภีร์ไบเบิลคัมภีร์ของยิวคัมภีร์ของพราหมณ์ฮินดูคัมภีร์เล่มไหนเชื่อถือได้มากที่สุดเนี่ยต้องพิสูจน์กันที่คัมภีร์เพราะฉะนั้นถ้าคุยกันในหมู่คนที่มีศาสนา และจะตั้งประเด็นว่าอะไรคือนิยามแห่งความดีและความชั่วถ้าจะตั้งหัวข้อแบบนี้นะแล้วคุยกันในหมู่คนมีศาสนาก่อนนะก็ต้องพิสูจน์คัมภีร์แหละครับว่าคัมภีร์ใครน่าเชื่อถือคัมภีร์ใครน่าเชื่อถือมากที่สุดกุรอาน ไบเบิล พันธสัญญาเก่าพันธสัญญาใหม่ตัลมุดของยิวพระไตรปิฎกของพุทธ มาพิสูจน์กันก่อนว่าในคัมภีร์เหล่านี้คัมภีร์ไหนน่าเชื่อถือมากที่สุดเพราะอะไรมีอะไรพิสูจน์เมื่อพิสูจน์แล้วชัดเจนแล้วว่าคัมภีร์กุรอานเป็นคัมภีร์ที่ผ่านสอบผ่านเลยทุกอย่างเลยสอบผ่านดีที่สุดก็นิยามความดีความชั่วก็ต้องเอาจากนี้แหละ ถ้าจะยึดในคัมภีร์ ในหมู่คนมีศาสนา ครับเข้าใจนะถ้าอ้างว่าจะเอาศาสนาถ้าอ้างว่าจะปฏิบัติตามศาสนามันจะลอยๆไม่ได้เพราะถ้าอ้างว่าปฏิบัติตามศาสนามันจะต้องไป ผูกติดคัมภีร์เวลาเราพูดว่าเราจะเอาศาสนามันอัตโนมัติว่าคนคนนั้นจะต้องยึดในคำสอนของคัมภีร์ในศาสนานั้นอัตโนมัติ อัตโนมัติเลยเป็นเงื่อนไขบังคับเลยไม่งั้นไม่มีความหมายครับ ไม่งั้นไม่มีความหมายครับพูดว่าจะเอาศาสนาทีนี้เมื่อคัมภีร์อัลกุรอานได้ถูกพิสูจน์แล้วเป็นคัมภีร์ที่เชื่อถือได้มากที่สุดด้วยเหตุผลต่างๆมากมาย คนที่เอ่ยปากว่าจะเอาศาสนาไม่มีเหตุผลอื่นกันนอกจากจะมาปฏิบัติตามคัมภีร์อัลกุรอานเท่านั้น อัตโนมัติเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้นิยามความดีนิยามความชั่วก็จะต้องเอาจากคัมภีร์อัลกุรอานอันนี้หลังจากพิสูจน์กุรอานแล้วนะ ว่าเป็นคัมภีร์ที่สอบผ่านเลย สอบผ่านในแง่ที่ว่าพิสูจน์ได้ว่ามาจากพระผู้เป็นเจ้าพิสูจน์ได้ว่าไม่เคยถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขพิสูจน์ได้ว่าไม่มีมนุษย์สามารถเรียบเรียงได้และพิสูจน์ได้ว่าเป็นคัมภีร์ที่มหัศจรรย์ที่มีโครงสร้างทางภาษาที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้หลายต่อหลายอย่างที่เป็นบทพิสูจน์ของคัมภีร์อัลกุรอาน ที่กุรอานได้ท้าทายเอาไว้เมื่อผ่านแล้วปุ๊บไม่มีเหตุผลอื่นครับนอกจากจะต้องมาปฏิบัติตามคัมภีร์อัลกุรอานและเมื่อบอกว่าจะปฏิบัติตามคัมภีร์อัลกุรอานนิยามความดีความชั่วก็ต้องเอาจากคัมภีร์เล่มนี้อัตโนมัติในหมู่คนที่บอกว่าฉันจะนับถือศาสนาแต่ถ้ามีใครถ้าในหมู่คนที่ไม่นับถือไม่ขอนับถือศาสนาอะไรเลยเราก็จะถามเขาว่าสำหรับท่านน่ะนิยามความดีและความชั่วท่านเอาจากไหน